กศน.ตำบลโพนจาน ตั้งอยู่ที่ 153 หมู่ 8 ตำบลโพนจาน อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ภายใต้การบริหารงานโดย นางรัชนีกรบุโพ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลโพนจาน มีบุคลากรในการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามภารกิจงานกศน.ดังนี้ 1. นางรัชนีกรบุโพ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโพนสวรรค์ 2. นางพัสราพรชิดทอง ครูคศ2 3. นายสอนรักโอ้น ครูผู้ช่วย 4. นางสาวพิสมัยกุจนา ครูกศน.ตำบลโพนจาน ครูกศน.ตำบลโพนจาน มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอในการพัฒนาความรู้ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ มีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้ประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 มีผู้เรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบ แยกเป็นระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 1 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 25 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 34 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 64 คน ซึ่งมีนักศึกษาในความรับผิดชอบเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็น100%มีนักศึกษาเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน หรือ NNET คิดเป็น100%มีนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน คิดเป็น80.64%ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Bed Check In กศน.ตำบลโพนจาน มีสภาพอยู่ในสถานที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วน ปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส ทำให้เกิดความสะดุดตา มีชีวิตชีวา สะอาด สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ผ่านไปมา และผู้ที่มาใช้บริการ มีเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของตำบลตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายเอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์คอยให้บริการ มีเทคโนโลยีในการเรียนรู้สำหรับผู้มาใช้บริการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ มีการสร้างจุดเช็คอินสำหรับผู้ใช้บริการ และมีการทำ QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาหาความรู้ หาข้อมูลต่างๆ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เช่น ทำเนียบโครงสร้างการบริหารงานกศน.ตำบล ข้อมูลตำบลโพนจาน คณะกรรมการต่างๆ และมีการวางแผนจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายในกิจกรรมต่างๆ มีการจัดมุมแหล่งเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนและผู้รับบริการ เช่น ด้านเทคโนโลยี ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ด้านส่งเสริมประชาธิปไตย ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities กศน.ตำบลโพนจาน จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้ที่มีผลงานเชิงประจักษ์ที่โดดเด่น ในการปฏิบัติงานที่ดี มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ระบบออนไลน์ ระบบช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดทำ OOCC กศน.ตำบล โดยจัดทำกลุ่มศูนย์จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์ กศน.ตำบล จัดทำแฟนเพจ Facebook กศน.ตำบล และกลุ่มไลน์นักศึกษา ออกแบบการเรียนการสอนโดยใช้ Google Classroom Google Form และ Kahoot เป็นต้น ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลโพนจาน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ทั่วถึงและเท่าเทียม โดยมีภาคีเครือข่ายระดับตำบล อำเภอ เป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุน และได้ประสานขอความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย เข้ามามีบทบาทในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยครูกศน.ตำบลเอง ได้ร่วมวางแผนการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งครูกศน.ตำบลได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการเรียนรู้ตลอดชีวิต อีกทั้งร่วมสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ ในลักษณะช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างเป็นรูปธรรมที่ต่อเนื่องทุกปี เช่น การจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน โดยมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านออกหมุนเวียนสื่อส่งเสริมการอ่าน การจัดกิจกรรมร่วมกับผู้นำชุมชน มีการจัดทำข้อตกลงร่วมกัน หรือ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในระดับพื้นที่ของตำบล และยังเดินหน้าขยายภาคีเครือข่ายเพิ่มเติมมากขึ้น จากฐานเดิมในปีที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลโพนจาน ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบมีส่วนร่วมผ่านสื่อออนไลน์ ด้วย Google Classroom Google Form สร้างแบบออนไลน์ในรูปแบบเกม หรือ Kahoot สร้างแบบทดสอบออนไลน์ สร้างแบบหนังสือเรียนผ่านระบบ QR Code เพื่อเป็นการสร้างความสะดวกสบายในการเข้าถึงบทเรียนของนักศึกษาที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาการเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเหมาะสมกับการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นการกระตุ้นการเรียนของผู้เรียน ผู้เรียนสามารถส่งงานผ่านไลน์กลุ่มกศน.ตำบล โดยมีครูกศน.ตำบลเป็นผู้ดูแลระบบและจัดเก็บข้อมูลใบงานของนักศึกษา จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมาข้างต้น ส่งผลให้กศน.ตำบลโพนจานได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ 1. รางวัลกศน.ดีเด่นประเภทกศน.ตำบลระดับจังหวัด ประจำปี 2563 2. รางวัลกศน.ดีเด่น ประเภทกศน.ตำบล ระดับกลุ่มสนม ประจำปี 2563 3. รางวัลครูกศน.ดีเด่น ประเภทครูกศน.ตำบล ระดับจังหวัด ประจำปี 2564 และทั้งหมดนี้เป็นผลการดำเนินงานของกศน.ตำบลโพนจาน อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงาน กศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณ 2565 เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ